ครับวันนี้จะมาแนะนำการตั้งค่ากล้องถอยหลังของจอ Android รุ่นนี้นะครับ ในกรณีที่เข้าเกียร์ถอยแล้วนะครับ กล้องหลังไม่ตรงนะครับ เราสามารถเข้าได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือมาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ตั้งค่าโรงงาน แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ มาที่ตั้งค่าจากโรงงาน ใส่รหัสแปดสี่ตัวนะครับ กดตกลง แล้วก็จะมีหมายเลขสามเนี่ยนะครับ องค์ประกอบภาพนะครับ แตะเข้าไปนะครับ ในการดูนะครับเขาก็จะมีบอกตรงนี้ครับ การตั้งค่าช่องกล้องถอยก็จะอยู่ที่ channel หนึ่ง อ่า เอ วี in อยู่ที่ channel เนี่ยครับ ตัวที่สองจะเขียนว่า channel หนึ่งครับ ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าบอกสอง สามนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ ช่องการตั้งค่ากล้องถอย channel ศูนย์ channel ศูนย์ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็มาตั้งตรง channel ศูนย์นี้นะครับ ตั้งให้มันตรง อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ก็คือเข้ามาตั้งตรงหมายเลขสามองค์ประกอบนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ค้างไว้นะครับ อ่า ถ้าหากว่าเขาไม่ตรงอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะมีภาพอ่าที่เป็นลายๆอย่างเงี้ยครับ ให้เราแตะแช่ที่หน้าจอนะครับ ค้างไว้ จนกว่าเขาจะเด้งขึ้นมานะครับ จากนั้นก็ให้มาเลือกที่รูปแบบภาพนะครับ ตรงนี้ครับ เราก็แตะไปที่กล้องที่เราจะติ๊กนะครับ สมมุติเป็นกล้องอทั่วไปนะครับ กล้อง เอ็น ที ซี พาวก็มาติ๊กที่ ซี วี บี ตรงนี้นะครับ จากนั้นเปิดเส้นถอยนะครับ ก็จะเป็นกับวิธีตรงนี้นะครับ ก็จะมีคงที่กับพลวัตนะครับ เราก็มาติ๊กที่คงที่นะครับ อันนี้คือเปิดเส้นนะครับ จากนั้นก็จะมี เรดาร์นะครับ ตัวนี้ก็คือเซ็นเซอร์ ถ้ารถมีเซ็นเซอร์ก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ปิดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการปลดเกียร์ถอยนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็จะมีภาพมาตรงตาม ตามภาพที่เราต้องการนะครับ สามารถทำได้สองวิธีนะครับ ตัวจอรุ่นนี้นะครับ ก่อนจะออกนะครับ ถ้าเราเข้าโหมดในโหมดโรงงานนะครับ ให้เขาเข้ามาที่ระบบนะครับ แล้วก็รีสตาร์ททันทีนะครับ เครื่องรุ่นนี้เขาจะต้องรีสตาร์ททุกครั้งที่เข้าโหมดโรงงานนะครับ ไม่งั้นเขาจะไม่ไม่ทำงานนะครับ ครับ ขอบคุณครับ